แม่
อะไร
หนูว่าป๊าจริงๆแล้วอะหล่อนะถ้าลดน้ำหนักอะ ป๊าอ้วนมาก
เธออย่ามาบูลลี่เต้าหมิงซื่อของฉันนะ
อยาก ถ้ามีน้องคนใหม่ก็หล่อเหมือนป๊านั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าเดียวป๊าหล่อแต่ป๊าอ้วนอะ ป๊าต้องลดน้ำหนัก
เขาไม่เรียกอ้วนเขาเรียกบวมระยะสุดท้ายเข้าใจปะ
บอกไม่ให้กินน้ำหวานที่บ้านก็ออกจากบ้านไปซื้อกินเอง
ตอนทำงาน
และแอบไปกินที่ร้านนะ
ขนาดอ้วนยังน่ารักขนาดนี้ถ้าผอมจะขนาดไหน
โอ้โห
ของก็สุดหล่อดิ
สาวๆลุมขอเบอร์
ก็เลยต้องอ้วนไงแม่จะได้ไม่ต้องหึง
นี่
มันเป็นเคล็ดลับเข้าใจปะ
ให้ให้ผอมๆหน่อยได้ไหม
ตามเรื่องอะไร ไปตามที่หมายถึงงู
อยากให้ป๊าป๊าผอม
ขอให้คลิปนี้ส่งมาถึงป๊าป๊าให้ป๊าป๊าได้ฟัง
เออป๊าลดน้ำหนักหน่อยนะ พุงใหญ่มาก
บอกดีว่าป๊าป๊าลดเถอะนะ
ป๊าป๊าลดนะป๊าลดน้ำหนักเถอะนะ ไดเอทนะป๊าป๊า ไดเอท
กินคลีนกินคลีน
เออ
ไอ เอฟ ก็ได้